Just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
ที่เราจะแกะนะคะ ขนมนะคะ นี่เลยค่ะ Pocky นะ เดี๋ยวเราประเดิมนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ขนม Pocky นะคะ อันนี้เลยค่ะกูลิโกะ Pocky นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวมันฝรั่งนะคะ เป็นรส original นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะเลยนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นขนมกูลิโกะธรรมดานะคะ ข้างในจะเป็นไปดูว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เขาก็จะเป็นแท่งนะคะ แบบนี้เลย เป็นรส original นะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เย้ เดี๋ยวเราค่อยไปชิมพร้อมกันเลยนะคะว่า จะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ พร้อมกันให้หมดเลยนะคะ และตัวต่อมานะคะก็จะเป็นรสลาบนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เราไปแกะเลยนะคะเพื่อนๆ กูลิโกะ Pocky นะคะ จะแกะออกมาคือกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแท่งเหมือนกัน แต่เขาก็จะมีผงเห็นไหมคะ ผงเม็ดโรยแบบนี้นะคะ จะให้กลิ่นเป็นกลิ่นรสลาบนะคะ เพื่อนๆแบบนี้เลย เราจะไปแกะนะคะ ตัวที่สามนะคะ เป็นตัวต้มยำกุ้งนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมทีเดียวเลยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะมีผงนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นมันฝรั่งแท่งนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นคอนชีสนะคะ เป็นรสข้าวโพดนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยค่ะ จะเป็นกล่องสีฟ้านะคะ ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปแกะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปชิมทีเดียว นี่ค่ะ ของเขาอันนี้จะเป็นแบบสีเหลืองนวลเลยนะคะ นี่จะไม่มีผงอะไรเลยนะคะ นี่ แต่หอมข้าวโพดมากเลยอะ ต่อมาเป็นตัวนี้เลยค่ะ Pocky Summer Paradise นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ นี่ กล่องก็จะยาวกว่าอันอื่นปกตินะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เคลือบนะคะ คล้ายๆเหมือนแบบ ผลไม้หรือนมอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ห้ารสชาตินะคะ Pocky เดี๋ยวเราไปชิมนะคะ ทีละรสชาติกันเลย ไปเลยค่ะ กี้ที่เราแกะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ original นะคะเพื่อนๆ อืม อันนี้จะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นแบบปกติเลยค่ะ เหมือนกับเรากินเอ่อขนมปังเฟรนช์ฟรายเอ่อขนมปังทั่วไปเลยนะคะ อืม จะมีความกรอบความนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวต่อมานะคะ เป็นนี่เลยค่ะ ที่เราแกะนะคะ ก็คือรสลาบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชิมเลย นี่ค่ะ คือหอมหอมรสลาบมากเลยค่ะ อืม กลิ่นรสลาบเหมือนแบบ เรากินลาบเข้าไปเลยนะคะ ตัวที่สามนะคะ เป็นต้มยำกุ้งนะคะ อืมอันนี้คือ ได้กลิ่นต้มยำกุ้งเลยค่ะ เหมือนเรากินต้มยำกุ้งเลย เนี่ยเลยค่ะ อืม มีความเปรี้ยว คือต้มยำกุ้งเด่นมากเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ รสข้าวโพดนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะออกแบบ หวานหอม แล้วก็ หวานนมเนยเหมือนข้าวโพดอะค่ะ ข้าวโพดเหมือน ข้าวโพดอบเนยอะค่ะนี่ ตัวต่อมาเป็นตัวที่สี่นะคะ เป็น Pocky Summer Paradise นะคะ ที่มีนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิม หอม คือเราแบบ หอมกลิ่นแอปเปิลกับลิ้นจี่มากเลยค่ะ อืม หอมหวานนมเหมือนเรากินน้ำลิ้นจี่เลยค่ะ คือกลิ่นลิ้นจี่นี่คือเด่นมากเลยค่ะเพื่อนๆอืม ถ้าใครอยากให้กินอะไรในเซเว่นคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากลองนะคะ Pocky ห้ารสชาตินี้นะคะ หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย